สวัสดีครับพิษณุนะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเอง ไม่ได้อยู่ในสนามกีฬา แต่มาที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ อยู่ริมถนนสาทรอยู่ติดกับสถานี บี ที เอส สุรศักดิ์เป็นกาแฟแบรนด์ไทย ใครที่เป็นคอกาแฟต้องติดตามครับ วันนี้คุยกับเจ้าของครับ คุณเต้วรัตน์วิจิตรวัฒการครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ทำไมจึงตั้งชื่อว่า Roots
อ๋อ
ต้องการให้ความหมายว่าอะไร
จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อของแบรนด์เก่งขนาดนั้นครับ แต่ว่าตอนที่เราเริ่มทำแบรนด์เนี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเราทำกาแฟมาก่อนหน้านั้นแล้วประมาณ สี่ห้า ปี
ครับ
แต่ว่าอยากลงให้ถึงรากครับ อยากไปให้ถึงแบบว่าแหล่งปลูกจริงๆ อยากจะเข้าใจในขั้นตอนทุกๆอย่างตั้งแต่การปลูกจนมาถึงการชงครับ ก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ชื่อ Roots ว่าเพื่อให้เป็นแบบเหมือนกับอ่าให้เราจำได้ว่าเราจะต้องไปให้ถึงแหล่งเราต้องเข้าใจมันจริงนะทำให้มันดีที่สุดตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ
นั่นหมายถึงว่าเราไปถึงที่ปลูกไม่ว่าจะเป็นที่บนดอยทางเหนือทางภาคไหนก็ตามแต่กระบวนการเป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็ ขบวนการจริงๆเราไม่ได้เป็นร้านที่มีโอ้โฮหลายสาขามากนะมีจริงๆมีแค่สี่สาขาครับผมแล้วก็อ่าแต่เราอยากจะสนับสนุนคนที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกกาแฟไทยและเป็นผู้ผลิตที่มีความตั้งใจและทำของอ่าที่มีคุณภาพสูงครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ในปีแรกๆที่เราเริ่มทำเราก็ต้องเดินทางไปเกือบจะทุกจังหวัดที่เรารู้จักกันอะครับว่าเอ่อมีปลูกกาแฟใช่ไหมครับอย่างแน่นอนอยู่แล้วเชียงใหม่หรือเชียงราย
ครับ
ตอนแรกขับขึ้นดอยไปเลยครับไปดูแต่ละหมู่บ้านที่เรารู้ว่ามีปลูกกาแฟไปคุยกับเกษตรกรไปทำความรู้จักเริ่มซื้อขายอะไรเงี้ยครับจนตอนนี้ก็มีซื้อกาแฟจากเชียงใหม่เชียงรายมีที่น่านด้วยที่ตากเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยครับผม
ครับ ทำไมต้องเข้าไปถึง ตัวเกษตรกรเลย
อืมจริงๆผมรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยครับผมแบบว่ามีเสน่ห์ของมันครับคือเป็นเป็น product ที่จริงๆแล้วเนี่ยครับมีคนจับต้องเนี่ยตั้งแต่ปลูกจนถึงชงเนี่ยหลายคนมากแล้วผมว่ากาแฟเนี่ยมันจะออกมาดีถ้าเกิดคนทุกคนใน
อ๋อ
chain เนี่ยรู้จักกัน
อ๋อเหมือนแต่ละสถานีแต่ละสถานีแต่ละสถานี
ใช่ ครับผมแล้วยิ่งถ้าเกิดเราเข้าใจว่าเกษตรกรคนนี้ซึ่งเป็นคนที่เอ่อรักในการเรียนรู้ในการทดลองและเป็นคนดีที่รักษาป่าปลูกกาแฟอย่างความตั้งใจอย่างเงี้ยครับถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้มาผมก็รู้สึกว่าของตัวเนี้ยมันก็มีคุณค่ามากขึ้นเราก็สามารถจะมาเล่าให้ลูกค้าฟังเพื่อสร้างคุณค่าให้กับ Product ยิ่งมากขึ้นครับครับผม
มีสตอรี่ เราสู้กับกาแฟแบรนด์ต่างชาติได้ไหม
ผมว่าอาจจะ ไม่เรียกว่าสู้ดีกว่าครับเพราะว่าผมคงไปสู้กับร้านที่มีเป็นพันๆสาขานี่อาจจะไม่ใช่แต่เราเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าครับที่อยากจะเอ่อมาเรียนรู้อุ๊ยกาแฟไทยเฮ้ยมันมีดีอย่างงี้ด้วยเหรอเรื่องราวเป็นยังไงเพราะว่าผมว่าเราเองเน้นในการที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้และสร้างคุณค่าให้กับ Product ที่มีอยู่ในประเทศ
ครับ
มากกว่าแค่เป็นร้านที่เอ่ออาจจะเน้นขายกาแฟหรือขายบรรยากาศหรือว่าเป็นที่ที่ให้คนมาแค่พบปะพูดพูดคุยกันเฉยๆครับ
เดินเข้าร้านมากลิ่นหอมแล้วก็การจัดวางสวยงามมาก คนที่เป็นแฟนกาแฟเข้ามานี่คุณเต้แนะนำว่าควรจะดื่มอะไรควรจะสั่งอะไรบ้าง
จริงๆเนี่ยผมว่าคอกาแฟมีหลายแบบครับ
ครับ
อยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการจะได้มากกว่าครับตอนแรกอาจจะมาถามมากกว่าว่าธรรมดาทานกาแฟอยู่แล้วหรือเปล่าครับถ้าเกิดทานคุณพิษณุทานกาแฟดำ
ฮะกาแฟดำไม่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมเลย
ใช่ไหมครับ อ่าอย่างเงี้ยผมก็จะรู้ว่าเป็นคอกาแฟที่ชอบดื่มด่ำรสชาติกาแฟจริงๆผมก็อาจจะเน้นไปรับเป็นเอสเปรสโซ่ไหมหรือเป็นอเมริกาโน่เป็นกาแฟดำใช่ไหมครับซึ่งเราก็จะมีกาแฟที่เป็น
ใช่ ครับ
House Blend เป็นตัวที่มีอยู่ประจำตลอดอยู่แล้ว ทั้งปีกับตัวหนึ่งที่เราจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น seasonal หรือว่าเป็นของที่มาเฉพาะแค่ สองสาม เดือนนี้หมดแล้วก็หมดจากผู้ผลิตรายเล็กหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ต้องถามว่าชอบกาแฟแบบโทนช็อกโกแลตหรือโทนแบบถั่วๆหรือชอบแบบสดชื่นมีผลไม้อะไรเงี้ยครับเราก็จะสามารถไกด์ให้ได้ครับ
ครับ อืม สมัยผมเด็กๆผมจำได้ว่าคนดื่มกาแฟนั้นต้องเป็นคนสูงอายุแต่ว่าในช่วงสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมานี้คนหนุ่มคนสาวเข้ามาเยอะมันเกิดจากอะไร
<laughs> โอ้ใช่ ครับ ผมว่ามีหลายสาเหตุนะครับ เพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นพวก popular culture หรือ media ใช่ไหมครับ เรากลับไปเมื่อหลายสิบไม่อาจจะถึงสิบปีแล้วล่ะมีแบบ Coffee Prince คนเป็นบาริสต้าดูหล่อสวยชงกาแฟอันนั้นผมว่าก็เป็นอีกทางหนึ่งแต่ว่าการที่คาเฟ่เนี่ยครับเป็นที่ที่แบบวัยรุ่นซึ่งจริงๆแล้วอาจจะ
อ๋อ
ถ้าพูดจริงก็เวลาจะไปเที่ยวบางทีเราจะไปเที่ยวที่ไกลๆต้องใช้เงินเยอะหรือว่าร้านอาหารที่ราคาสูงเกินไปบางทีก็ไปไม่ได้บ่อยแต่มาคาเฟ่มันเป็นการที่แบบเราได้ไปเจอเพื่อนได้ไปผ่อนคลายไปสนุกไปเฮฮาได้ลองชิมอะไรใหม่ๆในในการที่เรารู้สึกว่ามันยังอยู่ในชีวิตปกติประจำวันทุกวันไลฟ์สไตล์ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ เดี๋ยวนี้มีการแต่งหน้ากาแฟ
ครับ
เพื่ออะไรครับ
ผมว่าจริงๆก็อาจจะเหมือนกับคนเราที่แต่งตัวแต่งหน้าครับทำให้คนสนใจก่อนครับแต่ผมว่าไอ้การตกแต่งกาแฟไม่ว่าจะเป็นการ
แต่งแต่งหน้าทาปาก
garnish การเท latte art อะไรต่างๆพวกนี้ครับมันสวยก็จริงแต่ว่าถ้ากาแฟไม่อร่อยมันก็อาจจะได้แค่คนที่มาลองชิมแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่เรามีกาแฟที่หน้าตาดูน่าสนใจสวยและอร่อยจริงๆมันต้องไปด้วยกัน
ให้คุณเต้อธิบายสามเมนูนี้ครับ มีอะไรบ้าง
ตัวแรกครับผมเป็นกาแฟ basic เลยครับจริงๆไปทุกร้านก็น่าจะมีครับผมเป็นกาแฟคาเฟ่ลาเต้ครับผมกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมกับนมที่เรา steam มาแบบอุ่นกำลังพอดีครับแล้วก็มาเทลงไปในแก้วเพื่อสร้าง กาแฟนมที่มีความเป็นถั่วๆหน่อยช็อกโกแลตนิดๆครับผม
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นกาแฟที่ผมเรียกว่าถ้าเกิดคนที่เพิ่งเริ่มดื่มกาแฟใหม่ๆสนใจจะมาดื่มเป็นกาแฟร้อนอะไรเงี้ยครับอาจจะเหมาะสมที่สุดที่เริ่มทานที่ตัวนี้ครับ
ครับ ครับที่สองครับ
ตัวที่สองครับอันนี้อาจจะต้องเป็นคนที่เริ่มดื่มกาแฟแบบจริงจังนิดนึงอยากจะดื่มด่ำถึงรสชาติของกาแฟจากจังหวัดนั้นจากดอยนั้นอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเป็นเราเรียกว่าเป็นกาแฟ
ครับ
drip ครับซึ่งการ drip เนี่ยก็เป็นแค่ process การชงกาแฟที่แบบง่ายๆครับเราบดกาแฟเราเทเข้าไปในตัวที่เป็น dripper ครับเอาน้ำเทเพื่อให้น้ำเนี่ยผ่านตัวกาแฟ ประมาณสักสองนาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะได้กาแฟแก้วหนึ่ง
ก็หยดลงมาหยดลงมา
ค่อยๆหยดลงมา
ผมผมจำได้เคยไปทานที่เวียดนามลักษณะนี้
ใช่ครับผม อันนี้ก็เวียดนามเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทำกาแฟดริปของเขา อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นสไตล์ไปทางญี่ปุ่นนิดหนึ่งครับผม
อืม
ซึ่งเป็นประเทศที่ทำให้กาแฟดริปอาจจะค่อนข้างที่จะเป็นคนเอ่อมีคนรู้จักมากขึ้นครับ ก็เหมือนดื่มชาเลยครับกาแฟจะไม่ค่อยขม
อ่าลักษณะชงเหมือนชงชา
ใช่ครับ
มีกระบวนการมีวิธีการดูดูขลังและศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับผม
ที่สามครับ
อันที่สามเนี่ยจะเป็นกาแฟที่เน้นอาจจะไม่ได้ traditional ไม่ได้แบบว่าอ่าเป็นกาแฟแบบเก่าแก่ครับ แต่เราอ่าใช้กาแฟ cold brew เอากาแฟมาเนี่ยครับ แต่ว่าแทนที่จะสกัดด้วยน้ำร้อนเนี่ยครับ เราสกัดด้วยน้ำเย็นครับ ก็จะได้กาแฟที่ไม่ค่อยขมมาก ไม่ค่อยอมเปรี้ยวขนาดนั้นครับ ดื่มง่ายๆสบายๆ แล้วเรามาผสมกับน้ำมะพร้าวอ่ามันก็จะเป็นกาแฟที่มีความขม มีความหอมของมะพร้าวหวานๆนิดนึง แล้วเราก็ top ด้วยไอติมอ่าน้ำอ้อยครับที่เราทำเอง อันนี้ก็จะผสมเนี่ยครับ
อืม
คนที่อยากจะดื่มกาแฟที่อ่าไม่ได้ต้องขมไม่ต้องเข้มมาก แต่เน้นเป็นอะไรที่สนุกสนุกเหมือนดื่มกาแฟหวานๆนิดนึงเป็นขนมหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นวัยรุ่นมากขึ้น
ก็จะวัยรุ่นขึ้นนิดนึงครับ
เป็นผู้หญิงด้วย
<laughs> ครับ
เดินเข้ามาในร้านเห็นภาพแผนที่เห็นภาพขาวดำเกี่ยวกับกาแฟเล่าเรื่องอะไรครับ
จริงๆก็หนึ่งในจุดเป้าหมายของเราอะครับก็คืออยากจะให้คนทานกับคนทำเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหน้าที่ของเรานอกจากทำกาแฟให้ อร่อยให้ทานได้ใช่ไหมครับคือการที่นำเรื่องราวมาส่งต่อให้กับผู้บริโภคได้อย่างดีที่สุดผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่าให้ฟังหรือว่าอย่างที่ในร้านเราก็จะมีแผนที่ของทางภาคเหนือที่มีธงปักอยู่ตามจุดต่างๆให้เห็นว่ากาแฟมาจากจังหวัดไหนบ้างมาจากอำเภอไหนบ้างหรือว่าตรงกำแพงด้านหลังที่มีรูปภาพติดไว้ก็คือจะให้ดูว่าอ๋อจริงๆเนี่ยแหล่งปลูกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะหรือว่าในการทำเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเผื่อถ้าเกิดใครอยากจะมาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนิดนึงก็มาอ่านได้ถ้าเกิดไม่อยากก็อย่างน้อยก็มีกำแพงที่มีรูปสวยๆเอาไว้ให้ดูครับ
ครับ บนโต๊ะ มี ตั้งไว้
ครับ ครับผม
นี่บอกอะไรครับ
จริงๆกับกาแฟทุกตัวครับเราจะมีข้อมูลให้ครับว่ากาแฟเนี้ยมาจากใครอย่างเช่นว่าสมมติอันเนี้ยกาแฟมาจากแม่แดดน้อยมาจากคุณคุณเทนครับอาเทนครับซึ่งเขา
โอ้เป็นชาวไทยภูเขา
เรียกว่าเป็นคนไทยแล้วดีกว่าครับเพราะว่าก็เป็น
อืม
อ่า generation ที่สาม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพูดไทย
มีมีบัตรมีบัตรประชาชนแล้ว
ได้ชัดเจน มีอ๋อแน่นอนครับอันนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นอกจากที่ว่าเป็นทำกาแฟได้ดีนะครับเขาเองเนี่ยก็เคยทำ graphic design มาก่อนอยู่ในเมืองทำงานมาแต่ว่าตัดสินใจที่จะกลับไปทำกาแฟที่บ้านครับ
อืม อันนี้ก็เล่าเรื่องของอาเทน
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะบอกว่ากาแฟของเขาเอ่อทำด้วย
อืม
process วิธีไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาได้รสชาติที่พิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับเขาเป็นคนที่ละเอียดมากเลยครับในการในการทำกาแฟในการคัดเลือกกาแฟมาเพื่อจะมา process
โอ้มี story นะ
ครับคนนี้ก็เก่งครับ
ร้านกาแฟ Roots นี่ได้ข่าวว่าไม่ใช่ร้านกาแฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยังคิดว่าต้องเป็นธุรกิจที่ก็ต้องอยู่ได้ต้องมีกำไรครับแต่ก็อยากจะมองว่าแบบรายได้ที่เราได้มาเนี่ยเราก็มีเอ่อเรียกเรียกว่ามีความรับผิดชอบแล้วกันครับที่จะต้องพยายามนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยกลับไปดูว่าเราจะไปช่วยพัฒนาแหล่งปลูกหรือว่าเอ่อต้นทางได้ยังไงมากขึ้น
ก็คือช่วยเกษตรกร
ใช่ครับคือเราไม่ได้ทำงานกับเอ่อเกษตรกรรายใหญ่ครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบครอบครัวมีอยู่ สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเขาเองเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องการ support ในการที่มีอุปกรณ์อะไรบางอย่างไปช่วยทำกาแฟให้ดีขึ้นอาจจะเป็นเครื่องวัดความชื้นเองไปช่วยกันสร้างโรงตากและพยายามหาเทคโนโลยีอะไรบางอย่างเข้าไปเพื่อทำให้ชีวิตการทำงานของเขาเนี่ยมันสะดวกขึ้นมันง่ายขึ้นเราก็จะเข้าไปในแง่ที่ว่าไปรู้จักเขาไปทำความเข้าใจว่าเขายังต้องการอะไรมากขึ้นได้แล้วก็หลังจากจบกาแฟ season นั้นไปปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะมีรายได้กลับเข้าไปส่วนหนึ่งที่ดูซิว่าเรามาช่วยกันทำอะไรให้ปีต่อไปเนี่ยคุณภาพของกาแฟมันดีขึ้นได้ครับก็เป็นอะไรที่ก็ภูมิใจแล้วก็อยากจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ คุณเต้นั้นนอกจากมีร้านกาแฟ Roots แล้วครับ ติดติดกันนี่แหละครับ มีร้านอาหารเป็น Fine Dine แต่ว่าเป็น Casual Fine Dining น่าสนใจมากครับ สัปดาห์หน้าตอนหน้าครับ เราจะไปที่ร้านออเคนของคุณเต้เหมือนกันครับ
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ